ดังเทวาจากฟ้าฟากสวรรค์ ทะรังสรรค์ราชสุขยุคสมัย ทะดับร้อนผ่อนเข็ญเย็นอำไพ น้ำพระทัยประจักษ์รักปวงชน ดุจแสงศูนย์ส่องสว่างนำทางชาติ รอยพระบาทญาติไกลทั่วแห่งหน ทรงห่วงใยคลายทุกข์สุขกมล พระภูวดลเป็นมิ่งขวัญผสานใจ เชิญคุณแห่งไตรรัตน์จรัสล่า พรเทวาดลสวัสดิ์นิรัตติใส เฉลิมพระชนมพรรษาภูวนัย ถวายชัยเทิดพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายณัฐวรพล รัตน์สิริวัชรบุญ รักษาราชการแทนอธิการบดี พร้อมด้วยผู้บริหาร คณาจารย์ และศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร